ของท่านนะว่า มันผิดคือการไม่รู้จริงว่ามันผิด
ผิดเรื่องการโพสต์ภาพแต่ไม่ได้ผิดเรื่องการเล่น เพราะว่าเขาไม่ได้เล่นการพนัน
เออเขาว่าโพสต์ภาพแบบเนี้ยไม่ได้แล้วก็งงอ้าวนี่มันครอบครัวนี่แม่นี่ อะไรอย่างเงี้ย มันผิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยไง
อืม
อืมโพสต์ภาพกันขนาดอะไรนั่นแหละตามนั่นแหละค่ะ
อืม อืม
อืม
แล้วทางเจ้าหน้าที่ว่ายังไงบ้างคะ
มันก็ไม่ไม่ได้เล่นไพ่กันอ่ะเพราะเล่นเกมกัน ก็มันก็เลยไม่มีความผิดอะไร
อืม
เก๋เรื่องมาช่วยอธิบายน้องเขาหน่อย
อืมแต่
ก็คือว่าพี่ไม่ได้สนใจอะไรเลยเขาเล่นเกมทายอะไรกันแล้วใครคือไม่มีการได้กินเงินเสียเงินกัน แต่ว่าเป็นการแบบว่าแบบมันดึกละตีสองหาอะไรแกล้งกันอะไรเงี้ยว่าใครแพ้ก็จะไปเลี้ยงอันนั้นสมมติว่าโซดา
เอาเงินไปซื้อเบียร์เพิ่มหรือของกินเพิ่ม
เสียซื้อเบียร์ซื้อโซดาหรือไม่ก็ซื้ออาหารโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
ไม่มีการเอาเงินเข้าตัวหรืออะไรเงี้ยเป็นกองค่ะ
อืมแล้วเจ้าหน้าที่ได้อ่าว่ายังไงบ้างคะได้มีการแจ้งข้อหาหรือว่าได้ว่ากล่าวตักเตือนอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ก็ก็ตักเตือนว่าโพสต์แบบนี้ไม่ได้คือพุ่งตรงขอโทษนะคะอ่าประชาชนเนี่ยดูเหมือนกับทั้งโง่ทั้งฉลาด คือไม่รู้จริงว่าโพสต์ภาพแบบนี้คือความผิดเพราะว่ามันเป็นอยู่ในเป็นแบบสันทนาการในครอบครัววันเกิดหลาน
อืม
อืม
แล้วทางเจ้าหน้าที่ได้ตักเตือนยังไงบ้างคะหรือว่ามี
ก็บอกว่าอย่าอย่าไปโพสต์มันมันผิดอะไรเงี้ยแต่ว่าอ้าวการก็ทำเรื่อยๆแบบเนี้ยก็ไม่เห็นเป็นไรอะไรเงี้ยแกล้งคนอะอะไรเงี้ย
อ่า อืม
จนลง ออกไปซื้อของ เออคือถ้าสมมติว่าเล่นได้เสีย ถูกปะเราจะเล่นอย่างไร
อืม
เออ ก็คือแค่แบบหนุกหนานเฮฮากัน
อืมแล้วนอกจากอ่าคุณ